มาค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเวียดนามนะคะ นี่ เราจะเอากลับบ้านไปด้วย flyer หรือว่าโบชัวนะคะ เราจะ แล้วก็สั่งเบียร์มากิน
Hätte ich noch ein Bier bekommen? Noch eins? Ja.
ร้านนี้คือเราเคยมาทานแล้วนะคะ แต่ว่าเอ่อน่าจะเปลี่ยนเจ้าของเพราะว่าตอนนั้นเจ้าของเขาเป็นคนแก่สองผัวเมียนะคะ ตอนนี้ก็คือเอ่อมีแต่ผู้ชายทำงานนะคะ <laughs> ตอนนี้เราสั่งซุป Peking soup หรือว่าเอ่อซุปเป็ด
Ja, sieht gut aus, ne?
อืม ก็หน้าตาดูดีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ว่าจะอร่อยไหม นี่นะคะ <coughs> เดี๋ยวเป่าก่อนนะคะ อืม คือไม่เผ็ดนะคะ แต่ว่าออกแบบหวานนิดนึง น่าจะหวาน หวานเอ่อแครอทอืมก็เชิญ
Dankeschön.
Ich danke.
ทำกันสามคนนะคะร้านนี้ ร้านไม่ใหญ่ ทำกันสามคน มีแต่ผู้ชายนะคะ <laughs> แล้วเราจะมาสมัครงาน <laughs> ตอนมากิน ตอนมากิน
So,
คราวที่แล้วก็คือไม่มีลูกค้านะคะ
bitte.
มีตัวเดียวคือตัวเราเอง
Hier,
อย่ามาเลย
zehnter fünfter.
อ่าฮะ อ่า
Hier steht zehnter fünfter im Jahr.
อ่าฮะ เพิ่งเปิดเมื่อตอนเดือนวันที่สิบเอ่อพฤษภานะคะ มีซูชิด้วย เดี๋ยวเราจะมากินซูชิ เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมากินซูชิเอ่อว่ามันจะอร่อยไหม ที่เดรสเดนก็มีเหมือนกันนะคะ ถ้าวันพุธก็คือว่าจะเป็นบุฟเฟ่ตอนเย็น ตั้งแต่หกโมงเย็นนะคะ ก็คือหกโมงแลงไหมคะ
Ja.
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง กินข้าวก่อน เดี๋ยวให้เดินต่อ
Große,
อืม
große Suppe da.
ค่ะ Willst du probieren?
Ja.
Warum nicht? <laughs> พ่อใหญ่ พ่อใหญ่แกจะสั่งแต่ข้าวผัดอย่างอื่นไม่กิน เดี๋ยวเราจะซูมหน้าแกนะคะ
Guck mal, jetzt ist mal Schluss.
<laughs> เพิ่นอยากอาย
Ja, schmeckt gut.
ดีวะ เพิ่นว่าแซ่บ เออ คนบ้านนี้อิหยังก็แซ่บเบิดแหละ คนบ้านนี้อิหยังก็แซ่บเบิดเด้อค่ะเด้อ คือเราจะไม่ได้พัฒนานะคะ เราดื่มเบียร์กันนะคะวันนี้ อันนี้คือเบียร์ดำนะคะ อันนี้คือเบียร์ดำ มันจะมีเบียร์ขาวเบียร์ดำยี่ห้อ อันนี้คือเบียร์ดำยี่ห้อเอ เอริงนะคะ นี่นะคะ
Ein bisschen scharf, ne?
Nicht so scharf แกบอกว่าเผ็ดมันบ่เผ็ดเลยเด้อค่ะเด้อ
Okay.
อันนี้คือ Peking Soup นะคะ ก็คือซุปเป็ด ใส่เป็ด ใส่เห็ดหูหนู ใส่แครอท แล้วก็ไข่นะคะ ของเวียดนามนะคะ เพิ่นบ่ให้ถ่ายหน้าเพิ่น โอ้ย ค่อยกินเบียร์ไป อันนี้เบียร์ประมาณนี้นะคะ เบียร์ประมาณนี้นะ โอ
Danke.
้ มาแล้ว หน้าตาเป็นไง ไม่ใครอยากถ่ายรูป
Ja.
หืม
Ja,
Ist schön. Hast du Besteck?
ja, ich bestellt, ja.
Ja.